สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ ในเทปนี้ครับกลับมาพบกับคู่มวยไทยปะทะเขมรกันอีกเช่นเคย โดยไฟนี้เป็นคิวของรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงนักชกวัย 28 ปีครับแต่หน้าตาแกเหมือนลุงข้างบ้านเลยทีเดียวและไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่ามวยเขมรเลยมั่นใจครับท้าชกแบบคาดเชือกเลย ติดตามรับชมกันครับมวยเขมรจะชนะแล้วเอาผลงานไปเคลมมวยคาดเชือกได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกบายอนทีวีจัดขึ้นวันที่ 30 กันยายนปี 2023 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2566 ครับก็เมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับดีกรีเจ้าของแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนั่นก็คือรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงเจอกับทอนลิธีนักชกชาวกัมพูชานะครับ วันนี้ต่อยในกติกามวยเขมรแบบคาดเชือกนะครับพิกัด 73 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ นักชกไทยอยู่มุมน้ำเงินครับนั่นก็คือรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับอายุ 28 ปีครับแต่ดูหน้าดูตาแล้วแม่น่าจะ เลยวัยไปเยอะครับหน้านี่แก่ก่อนวัยครับ หน้าเหมือนลุงข้างบ้านเลยครับส่วนสูง 179 เซนติเมตรครับในงานที่ทอนลิธีครับ 26 ปีครับอ่อนกว่า 2 ปีนะครับสูง 176 เซนติเมตรครับ ชกแบบคาดเชือกนะครับแม่ไม่รู้ว่าไฟนี้ถ้ามวยเขมรชนะนี่ จะเอามวยคาดเชือกไปเคลมเป็นของตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ซ้ายไปหนึ่งทีครับ นักชกไทยรุ่งรัตน์ ขวาครับนักมวยเขมรนี่มวยขวาครับอุ้ยกระโดดแทงเข่าสองชั้นครับ โดนไปปลายเข่าหน่อยเดียวครับ เดินครับทางด้านของรุ่งรัตน์ ขยับจะออกครับ ชกแบบคาดเชือกนะครับ มาเรียกว่า หมัดดุนๆเลยก็ว่าได้อุ้ยจังหวะนี้ครับซ้ายสองทีครับ โดนหมัดสวนก็เอ้าทำท่าไม่ดีมั้งครับรุ่งรัตน์มาเป็นชุดครับสวนด้วยแข้งซ้ายครับ มีหมัดเหมือนกันครับโอ้ยเซติดเชือกครับโอ้พยายามสาวเป็นชุดครับโอ้ฤทธีสาวเป็นชุดครับเอาพายุหมัดเอาโดนครับโอ้จังหวะนี้โดนหมัดขวาของฤทธีครับทำท่าไม่ดีเหมือนกันครับโอ้เป็นชุดครับเป็นชุดครับเอาจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า หมดเบรกหมดไปครับทำให้ รุ่งรัตน์พอจะได้หายใจได้บ้างครับขยับโยกหาจังหวะอยู่ครับ คงจะเน้นไปที่แข้งซ้ายแล้วครับสำหรับรุ่งรัตน์ครับอุ้ยจังหวะครับมีหมัดซ้ายสวนครับ ฤทธี จังหวะนี้ครับโอ้ยซ้ายเต็มเต็มเน้นๆครับเต็มพุงเลยครับดอกเมื่อสักครู่ ขยับหาซ้ายทีครับแม่เตะบริเวณโดนข้อศอกครับ กดลำตัวไปหนึ่งทีครับพยายามจะสวนด้วยหมัดครับฤทธีพยายามจะนี่ครับสามเป็นชุดแต่ส่วนมากจะจั่วลมซะมากกว่าครับ จั่วไม่โดนคนนะครับแม่หลังๆครับ ขยับเข้าหาครับนี่ครับแทงเข่าสองครั้งแต่ก็แม่ยังโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับ โยกเข้าหาครับ รุ่งรัตน์ ยังหาจังหวะเข้าทำยังหาจังหวะการออกอาวุธอยู่ครับ ลูกเตะซ้ายของ รุ่งรัตน์ถือว่าใช้ได้โอ้ซ้ายอีกทีครับเอาเกิดอะไรหันหลังเอาเกิดอะไรขึ้นครับเอา โอ้โห คุณขแมครับเกิดอะไรขึ้นครับเอาเจ็บแขนครับโอ้โห ทีเดียวเท่านั้นเองครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นครับโยก กระโดดหวดซ้ายครับนี่ครับ โดนบริเวณข้อไม่น่าจะโดนบริเวณข้อมือนะครับ นี่ครับปากเข้าให้โอ้โหนี่แล้วมือเขมรโอ้โหหันหลังไม่มีทรงเลยครับ หันหลังยอมจำนนแต่โดยดีครับโอ้น่าจะแม่น่าจะมี เคล็ดมี แม่มีเกือบหักแล้วครับนี่ครับเตะอัดเข้าไปครับบริเวณ ข้อมือเนี่ยครับโอ้เรียบร้อยครับทอนฤทธีครับหันหลังมุดเข้าเชือกยอมจำนนแต่โดยดีเลยครับ โอ้ ครับนักมวยไทยก็แสดงสปิริตน้ำใจนักกีฬาครับเข้าไปประคองคู่ต่อสู้เข้ามุมครับ ดูภาพช้าอีกทีครับอัดครับปักเข้าให้นี่ครับนี่ครับโอ้โหอัดกันปุ๊บนี่ครับ หันหลังมุดเข้ามุมมุดเข้าเชือกเลยครับ โอ้ถ้าเป็นมวยไทยนี่ <laughs> ทีมงานแดงนี่ ถ้าทีมงานแดงเป็นคนไทยต้องว่าเลยครับว่าโอ้โหต่อยไม่มีทรงเลยครับยอมไม่มีทรงเลยครับ โอ้แกเจ็บปุ๊บนี่แก แม่หันหน้าเข้าเชือกยอมจำนนแต่โดยดีเลยครับ อ่ะใช้เวลาเพียงแค่2 นาทีเท่านั้นเองครับสำหรับรุ่งรัตน์ พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ รอชูมือครับ รุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงหรือรุ่งรัตน์ศิษย์หมอลำบัตรรุ่งรัตน์สศิประภายิมครับแล้วก็รุ่งรัตน์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทอนฤทธีนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านไปอย่างสวยงามครับ นี่ครับโอ้โหรับเต็มๆครับ600,000เลียวครับเท่าไหร่นี่แฟนๆช่วยคอมเมนต์บอกทีครับ600,000เลียวเนี่ยเท่าไหร่ครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตาม คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ